ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุโขสุคนครับ ครับเสียงใจผู้ไทยพาลอคือเก่าเหมือนเดิมเนาะครับพี่น้องผม ครับสวนจตุจักรครับพี่น้องผมมื่อนี้เอาภาพบรรยากาศสวนจตุจักรมาให้เบิ่งครับ นี่ครับ จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติหลายพี่น้องผม อัปเดตสถานการณ์นะครับ สวนจตุจักรปีสองพันยี่สิบห้าครับผม ว่าบรรยากาศจะเป็นแนวเลอเป็นแนวใดนะฮะ พี่น้องผม จะมีสินค้าหลายหลากมากมาย พ่อค้าแม่ค้าก็กำลัง เปิดร้านพี่น้องผม นี่ครับ นักท่องเที่ยวกับลูกค้าลูกค้าลูกขายก็มาเยอะแยะ นักท่องเที่ยวต่างชาติครับ อาจจะเป็นย่ำเสาอยู่พี่น้องครับ ลูกค้าก็ยังมีท่านหลายเขาก็ดอครับ แต่ยัง เอาภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งพี่น้องครับ นี่คือจตุจักรครับ นี่ครับเสื้อผ้าหน้าแพร่ครับ สิ่งมีร้านค้าร้านขายครับเพิ่งกำลังเปิดพี่น้องผมยังเสาอยู่ครับนักท่องเที่ยว ก็กำลังย่างมาครับกำลังมาย่างส้มตลาด เสื้อผ้าหน้าแพร่พี่น้องผม อัปเดตสถานการณ์ ตลาดจตุจักร ปีสองพันยี่สิบห้าครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างพี่น้องครับเสื้อผ้าหน้าแพร่ครับส่วนมาก นักท่องเที่ยวกับต่างชาติกับกำลัง ย่างมาเลาะซื้อสินค้าคือกันครับ เนี่ยฮะบางร้านก็เปิดแล้วพี่น้องผม บางร้านก็ยังกำลังเปิดร้านครับ ครับผมอันนี้ก็อยู่โซนทางนอกครับพี่น้องผม เอาภาพบรรยากาศโซนทางนอกมาเฮอพี่น้องเขาเบิ่งก่อนครับ ร้านค้าร้านขายก็มี คนมานั่งกินข้าวแล้วครับโซนทางนี้ โซนทางพี่นี่ก็จะเป็น ร้านขายเสื้อผ้าหน้าแพร่ครับ หลายสิ่งหลายๆอย่างพี่น้องผม ร้านเกิบ จะมีนักท่องเที่ยวยังมาหาล่อส้มล่อซื้อสินค้าครับ นี่ครับ เคบับพี่น้องผม ครับบรรยากาศพี่น้องผม กำลังเริ่มมาครับนักท่องเที่ยวกันนี่ นักท่องเที่ยวต่างชาติครับ นี่ฮะ นี่คือบรรยากาศจตุจักรพี่น้องครับ โซนข้างพ้นก็จะเป็นโซนร้านค้าร้านขายเสื้อผ้าของฝากของตกแต่งครับ เสื้อผ้าครับ เสื้อผ้าเด็กน้อยครับ กระเป๋า นี่ครับ นี่จะเป็นร้านโมกพี่น้องผม ร้านขายโมก เป็นกระเป๋าทักนะฮะโมกทักกระเป๋าทัก นี่คือบรรยากาศยามเช้าพี่น้องครับ ของโซนจตุจักรตลาดจตุจักรครับ ขายเสื้อผ้าครับ บางร้านก็กำลังเปิดพี่น้องผมเนี่ยก็มีท่านได้คึกคักคึกคืนพอกระดอนะฮะ สายๆนะเชื่อว่า จะ คึกคักคึกคืนกว่านี้ครับ ครับนี่ก็จะเป็นโซนร้านค้าร้านขายขายกระเป๋าพี่น้องครับ โซนนี้ บางร้านก็ไม่ใช่เปิดพี่น้องครับ มีชั้นเปิดอยู่ เนี่ยขายเสื้อผ้าหน้าแพร่พี่น้องครับ กางเกงช้างครับ บางร้านก็มีท่านเปิด โซนทางพ้นจะเป็นขาย ดอกไม้ต้นไม้นะ พี่น้อง เป็นไม้ดอกไม้ประดับ สวยงามพี่น้องครับ นะฮะ ก็จะประมาณนี้พี่น้องครับ ทางผมนี่คือบรรยากาศครับทางผม ขายเสื้อผ้าครับทางนี้ ไอศครีมไอศครีม กระโปรงกระเป๋าครับพี่น้องครับ ร้านนี้ร้านเครื่องจักสาน สวยงามพี่น้องครับ
H C O-nya tuh penuh lagi.
เป็นกับ เป็นติ๊บเข่าติ๊บหยังก็มีพี่น้องผม ของจักสาน ร้อยแปดสิบครับตัวนี้ ของฝากของต้อนพี่น้องครับ เยอะแยะมากมายครับ ร้านนี้เป็นหอยครับ ไม่ธรรมดาพี่น้องผมมีแต่สวยๆงามๆของตกแต่งครับ เสื้อผ้าหน้าแพร่ครับ เสื้อผ้าหน้าแพร่ครับ อย่ามงอย่ามอง กระเป๋าครับ เป็นขนมพี่น้องผม เป็นดอกไม้ดอกไม้ประดับ เป็นไม้พลาสติกครับ
ไหวไหว
เครื่องจักสาน
เจ๊ชะลอไม่เจ๊นับเสร็จเลยใช่ไหม เท่าไหร่อ่ะ คนนอก ออเดอร์ร้อย เหรอเปล่า เปล่ามันไปเดี๋ยวนะ
นี่แหละครับกระเป๋าครับ สภาพบรรยากาศพี่น้องผม การค้าการขายครับ อันนี้เป็นเครื่องหอมครับ เป็นน้ำหอม น้ำหอมปรับ ความหอมในห้องนะฮะ มีหลายๆกลิ่นครับ เอาไปแล้วหอมหอมเลยแหละครับห้อง เสื้อผ้าครับ เสื้อผ้าสตรี
ใส่มาอ่ะ
กระดุมครับ สาวสวย ท่องเที่ยวต่างชาติครับมีแต่ท่องเที่ยวต่างชาติครับส่วนนี้ ฟังทางพุ่นนะ จะขายเสื้อผ้า นี่นะครับนี่ นี่คือภาพบรรยากาศนะครับ ขาย สุก โถเบญจรงค์นะฮะ ของฝากลายไทยยังสวยงามเลยพี่น้อง ของฝากของต้อนนะฮะของที่ระลึกของนักท่องเที่ยวครับ เสื้อผ้า สวยงามเลยพี่น้อง ของตกแต่งบ้านนะฮะ เบ็ด สวยซ้ำไม่จะลงครับ สองร้อยแปดสิบ ลายไทยสวยงามเลยพี่น้อง ตอนนี้เขามาทางในแล้วครับ นี่คือภาพบรรยากาศทางในครับ
Nhóc là chạy cho doanh nghiệp
ของตกแต่งครับ สวยงามเลยพี่น้อง บางร้านก็ไม่ท่านเปิดครับ ของฝากของที่ระลึก
แม่สวย Det samme som det andet noget hjemme, altså køkkenting og sådan alt muligt piger.
บางร้านก็กำลังเปิดพี่น้องครับ บางร้านก็เปิดแล้ว อย่ามงอย่ามองครับ
ครับ การตั้งวางสินค้าของท่านครับให้อยู่ใน ระเบียบต่างๆนะครับตามที่กรุงเทพมหานครตลาดประจำของเราได้กำหนดไว้ด้วยนะครับ
น้ำหงน้ำหอมครับ
จากนี้นะครับ
เอาไปแขวนในห้องพี่น้องตัวนี้
ครับบริเวณพื้นที่ศูนย์อาหารครับ ทางครับทางเจ้าที่ครับของไปตรวจราชการจำเป็นจะต้อง ปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับของสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานครโดยเคร่งครัดต่อไปครับ
เป็นด้านในครับ
มีผลต่อ
ตอนนี้เรามาอยู่ทางในครับ
ผู้ประกอบ
บางร้านก็มีท่านเปิดพี่น้องผม
ด้วยนะครับ
บางร้านก็เปิดแล้ว
ที่
เพิ่งเปิดร้านกึมกำกึมกำครับ
ครับลงพื้นที่
นักท่องเที่ยวก็
ต่อเนื่อง
มา
ก็ขอให้ความ
ย่างแล้วครับ
เจ้าที่ส่วนด้วยนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของการจ่ายตลาดนัดของเรานะครับ ส่วนผู้ประกอบการค้านะครับประเภท
ช้าง
เครื่องปรุงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น
หมวกครับใบละร้อยพี่น้องครับ
ในบริการต่างๆก็ดีนะครับหรืออยู่บริเวณ ศูนย์อาหารหน้าสำนักงานเราก็ดีนะครับขอให้ผู้ประกอบการประเภทดังกล่าวนะครับจัดเตรียมภาชนะให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ผ้าพันคอครับ
มันครับ รวมทั้ง
สองชิ้นร้อย
ถุงแยกขยะเรียบร้อยนะครับ
ชิ้นละหกสิบบาท
กรองถุงควันนะครับอย่าให้เกิดความรำคาญแก่ผู้
โอ้ สวยงามพี่น้อง
บริการหรือบริเวณภาชนะข้างเคียงนะครับ
สามร้อย
ขอให้จัด
ห้าสิบเก้าบาทครับ
ภาชนะอุปกรณ์เครื่องต่างๆให้ครบถ้วนนะครับ
เสื้อสวยๆงาม
หลีกเลี่ยงนะครับตลาดนัดอินดี้นะครับ
ๆนี่ครับกางเกงช้างครับตัวละร้อยพี่น้องครับ อันนี้ก็เสื้อช้างครับตัวละร้อย สวยๆถูกๆครับ
เนื่องจากนะครับทาง สำนักงานตลาดกรุงเทพมหานคร
ตัวละ เก้าสิบเก้าบาทครับ
เราได้กำหนดให้ท่านต้องชำระค่าเช่านะครับ
เสื้อมากระเลงพี่น้อง
ไม่เกินวันที่
เสื้อคอกระเช้าผู้เฒ่าผู้แก่ฮะซื้อไปฝาก
ครับ เพื่อเป็นการ
ผู้เฒ่าผู้แก่
เลี่ยง ไม่ให้การเกิดเสียค่าปรับเกิดขึ้นนะครับก็ขอแจ้งเตือนนะครับไปยังท่านผู้ประกอบการค้าทุกท่านนะครับท่านใดที่พอมีเวลาว่างนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาติดต่อขอชำระเงินได้ณ
กางเกง ตัวละร้อยครับ นะฮะ กำลังครับกำลัง
ร้านคลังครับชั้นล่างของตึกกองบริการตลาดจตุจักรของเราครับ
มีนักท่องเที่ยวอย่างครับ สายกว่านี้เชื่อว่ามันต้องคึกคืนกว่านี้พี่น้องผม
ตั้งแต่วันพุธ จนถึงวันอาทิตย์นะครับ
เนี่ยยังม
ระหว่างเวีลา สิบเก้าจุดศูนย์ น นะครับจนถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ
นี่ก็เป็นกระเป๋าสตางค์ครับ
เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงที่ให้มีการเกิดการเสียค่าปรับเกิดขึ้นก็ขอแจ้งเตือนไปยังท่านผู้ประกอบการค้าด้วยนะครับ
ร้อยห้าสิบ อันนี้จะเป็นกระเป๋าเดินทาง
หากท่านใดนะครับชำระเกินกว่าที่กำหนดนะครับ หากผู้ค้าท่านใดชำระค่าเช่าเกินกว่าที่กำหนดนั้นนะครับท่านจะต้องเสียค่าปรับในอัตราป้ายละสามร้อยบาท
กระเป๋าครับ
ส่วนผู้ประกอบการค้า
ลายนักท่องเที่ยวก็หลายพี่น้องเลยโซนโซนทางนี้คึกคักคึกคืนเลยครับ กางเกงมวย
สมัยก่อนเงียบเงียบไปตั้งแต่โควิดใหม่ๆอ่ะ
หลายครับติดครับโซนนี้ แยกนี้ติดครับ ขายเสื้อผ้าหนาแพร่ครับโซนนี้ ลายลายย่างลายลายซิ่งพี่น้องครับ กางเกง โซนทางนี้นี่มีท่านเปิด นะครับ โซนนี้เปิดแล้วลูกค้าหลายแล้วพี่น้องครับ แต่ส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติครับ เนี่ยต่างชาติหลายครับ เลือกซื้อสินค้า เป็นของฝากของต้อนนะฮะ เสื้อสวยๆงามๆ กับเขาก็มีครับ
Oh, that was the bigger one, the pretty one. For two thousand.
Same price. You can you can
กระเป๋าเดินทางครับ
same same yesterday.
Ja mam takie zielone różne rzeczy i tak do zielonych te rzeczy.
หลายๆสิ่งหลายๆอย่างพี่น้องครับกระเป๋าเดินทาง กางเกงก็มีกระเป๋าก็มี หลายอย่างครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้เนาะครับผม เอาภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งประมาณนี้ครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังอกแรงใจในการทำคลิปต่อไปครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม